สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เปเปอร์หายป่วยแล้วครับบอกเลย
เปเปอร์หายป่วยแล้วครับ
ดื้อได้แล้วครับ
ดื้อได้แล้วครับ
<laughs> ตะปวดออกแล้วเนี่ยดังอ่ะ
จะปวดไม่ออก
<laughs> จะปวดไม่ออก จะปวดไม่ออกเหรอเนี่ยช่วยเก็บหรือจะช่วยเล่นนะคะ เก็บสิเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตาเก็บแล้วเนี่ย ช่วยหักเข้าเร็วๆเดี๋ยวเอาไปขายกำละ20 บาท เป็นค่าขนมไปโรงเรียน
อะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปฝากยายแจนขายดีไหม
ครับ
เป็นค่าขนมไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
อ่านตะโปดออกแล้วน่ะ ออกไหม หน้าดาดอายเขามั่งไหมเนี่ย FC ยายเขาคิดถึงเนี่ยเขาเป็นห่วงหนูเนี่ย ขอบคุณครับก่อนเลย
ขอบคุณครับ
ที่ห่วงเปเปอร์ บอกสิ
พี่หัวเปเปอร์ครับ
พูดดีๆก่อนพูดดีๆใส่กล้องก่อน
พี่ห่วงเปเปอร์ครับ
เปเปอร์หายแล้วครับ
เปเปอร์หายแล้วครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ทำไงด้วย ขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เก่งมากครับ FC ยายเป็นห่วงไง หนูเก็บตีหนุนตาเก็บเดี๋ยวแล้วนะเห็นไหมนะตานั่งเก็บเดี๋ยวแล้วนะเก็บเดี๋ยวยายเอาไปขายกำละ20
เราเอาไปขายด้วย กันละ25
20 บาทพอแล้ว25แพง
เย็บผ้าไม่แพงหรอกบอกเขาก่อนอยู่แล้วบอกก่อน
เหรอโอ้โหพ่อค้า ขูดรีดไปไหม
อุ้ย
อะพ่อค้าขูดรีดเนี่ย20ก็ว่าแพงเลยจะขาย25ค้ากำไรเกินควร เก็บดีๆเก็บดีๆฝักสวยๆเก็บฝักสวยๆกองไว้อย่างยายกองน่ะเห็นไหม ไม่ใช่เอามาตีหักไม่เอา ของกิน
อะไร
มะรุมลูก ยายไว้แกงส้มเนี่ยอร่อยเนี่ยมะรุมเนี่ย นุ่นตาเก็บเดี๋ยวแล้วนะเห็นไหมน่ะ
กินด้วย จะกินมาลงด้วย
น่ะตาเก็บเดี๋ยวแล้วนะก็หนูกินได้เหรอมันเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก
เก็บตีเนี่ยเก็บเนี่ยฝักๆเนี่ย เอาไปกองห้ามตีหัก
เอา
นั่นแหละถือไปกองให้ตาก่อนห้ามตีหัก พื้นไข้ขึ้นหน่อยก็ซนเลย ยังอย่าล่นใส่หัว เก็บยายบอกให้เก็บ จะได้เอาไปขาย
เอาไปขายไหนอะคะยาย
เอาไปขายตลาดสิ
ไปด้วย
ได้ ไปด้วย
ถ้าจะออกไปนอกเอาด้วยรถกระบะไปต้องใส่แมสทุกครั้ง
ใช่ใช่
ถ้าไม่ใส่แมสเป็นโควิดแบบนั่นแน่เลย
พูดไม่เพราะไม่เอาห้ามพูดไม่เพราะอย่าเดินมาใกล้ยายยายบอกว่า ยายถ่ายวิดีโอแล้วหนูต้องอยู่ไกลๆ
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ
เก็บที่หน้าตาเก็บจนจะหมดแล้วนู่นน่ะถุงเบ้อเริ่มเลยเห็นไหม
ไหน
นู่นน่ะตาเก็บแล้วหนูช่วยอะไรตามั่งเนี่ยดีแต่ซน
เอาปืนมา
ปืนที่ไหนเรามันมารุม มั่ว
เอามา
เอาเนี่ยเก็บไปกอง
เอามา
ไปสิไปไกลๆยาย กองไว้ให้ตาเก็บ เดี๋ยวยายไปนั่งมัด จะกินกระปอก
ยายจะกินอันนี้อันนึงก็ปอกถ้าไม่กินอันนึงไม่ต้องปอก
เออโอเค
ให้หิวแล้วดูแล้วปอก
เออเดี๋ยวได้ปอก
หาตาก่อน
เอาตูดให้ FC ยายดูเหรอ
เฮ้ย
หันตูดมาทำไม หันหน้าสิ
อันที่สอง
ดีแต่พูดไม่ช่วยเก็บเลย
อันที่สี่ ทากาวก่อน
ไปตรงโน้นโน้น เอาไปกองรวมกับตา
เดี๋ยวทากาวก่อน
นี่ยังเก็บไม่หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไป ยางอีกกายางมันเยอะอย่าที่หน้าเดี๋ยวยางกัด
ตาให้ตาเก็บเสร็จแล้วตาก็มาเก็บตรงนี้ต่อนะ
ขยันจริงๆ ขยันซนขยันดื้อ ถือไปสิถือไปให้ตาเดี๋ยวไหวไหม ยกไปยกไปให้ตา เก่งมากครับ โอ้ย
เจ๋งไป
ได้เยอะเลยค่ะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะทำไงพี่รับ อยากจะลงไลฟ์แล้วทำไงหันมา
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ โอเคเก่งมากครับ